นักแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ขอเสียงตบมือดังๆครับ ชุดแรกจะแสดงบนเวทีชุดที่สองจะแสดงด้าน ด้านล่างครับ เราก็กลัวดาบเหมือนกันนะต้องหลบไปไกลๆ ท่านที่จะติดต่อวงดนตรีนภาครับติดต่อได้ครับ ผู้อำนวยการจักรศิลป์วงเวลาหากินเยอะ <laughs> ราคากันเองครับ ทราบว่ามาจากโรงเรียนอะไรนะฮะหนองผาเนาะ เทศบาลหนองผา ฮะ วัดเกษมจิตตารามอ่ะผู้อำนวยการสมหมายผมจุ้ยเนาะโอเคครับเพื่อนผม เอาละครับตอนนี้จะเริ่มฟันกันดูเดือดแล้วปลายข้างล่างเออเราก็หายหวาดเสียวไปหน่อย เอาด้านหน้าครับเคลียร์นะครับแสงไฟจะกระจายไปนู่นนะ ไฟไม่กระจายหรอก แต่แสงมันจะสะท้อนนู่นนะพวกทัวร์
นี่ค่ะขอไฟด้วยค่ะ
ไฟมันคงจะไม่ถึงนู่นหรอกแต่ว่าแสงมันจะสะท้อน เอาละครับตอนนี้จะเริ่มความรุนแรงนะครับ อย่ากระพริบตาเป็นการแสดง ลำดับพิชัยรณยุทธครับ ผู้แสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ แม้ภาคเป็นมวยเลย ตอนนี้กำลังย่างสามขุมครับ จดจ้องกันอยู่การต่อสู้เป็นศิลปะ การแสดงปั้ง ปุ้งปุ้งปุ้งโอ้ยบาดเสียวมากเลย เอาละครับตอนนี้ไฟกระจายเลยทีเดียวปัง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 โอ้นี่การต่อสู้ นอกจากดาบแล้วยังมีเชิญแจ๊บ ฉันเชิงมวยด้วยนะครับทีบหน้าอก ผัดกันลุกผัดกันรับ ปังปังปังป ปัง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 นี่เป็นมวยไทยครับเตะเข้าไปที่บริเวณ สันหลังครับ
ไฟไม่พอ ไฟไม่สว่าง
ตอนนี้ก็ หลังจากสู้กันแล้วก็ดูเชิง ปัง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 เตะเข้าไปหลังโอ้ลูกนี้เต็มๆนะครับ จดจดจดจ้องจ้องกันอยู่ว่าจะทำไงดีตอนนี้หลังจากดูกันแล้วว่าจะทำยังไงถึงจะพิชิตคู่ต่อสู้ได้ ปัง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 โอ้ปังปังอย่ากระพริบตาครับปังปังดูหวาดเสียวแล้วกัน ของจริงครับ ปัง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  ถ้าผิดพลาดครับ หัวบานเลยนะครับ การแสดงชุดนี้ต้องใช้ความชำนาญ ปังโอ้โหเสียวครับ เด็กๆน้องๆอย่าวิ่งเข้ามาเป็นอันขาดนะครับ ปัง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  ขอบคุณบริเวณแสงแสงสีครับ ราชภัฏอุตรดิตถ์ใช่ไหมครับโอ้โห อะไรขนาดนั้น เอาละครับปีมวยเชิญแล้ว เราก็สิบปีคู่โอ้โหปังปังปังโอ้ย โอ้โหโอ้โห การต่อสู้ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับนักแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับ การลำดับพิชัยรณยุทธครับ